ที่ 1164 สาขาเลาขวัญ กาญจนบุรี เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่มมิสเตอร์ DIY หรือผ้าขนหนูมิสเตอร์ DIY ฟรีทันที และสำหรับลูกค้า 50 ท่านแรกในแต่ละวัน รับฟรี สติกเกอร์ปันดีมูลค่า 49 บาท เมื่อซื้อสินค้าใดก็ได้ที่มิสเตอร์ DIY โดยไม่มีขั้นต่ำ ตรวจสอบจำนวนของแถมหน้าจุดขายก่อนชำระสินค้า อย่าลืม มาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ DIY สาขาที่ 1164 สาขาเลาขวัญ กาญจนบุรี ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 ถึงวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ เท่านั้น มาก่อนไม่สิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชวนแล้วนะมิสเตอร์ DIY ยังมีกิจกรรมมิสเตอร์ DIY มั่งมีสีคุ้ม แจกโชคใหญ่รับปีมะเมีย ให้ได้ร่วมลุ้น รับสร้อยคอทองคำและบัตรกำนัลมิสเตอร์ DIY กว่า 310 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 1,60,000 บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่มิสเตอร์ DIY ทุกสาขา